เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ล่าสุดเช็คไทม์ไลน์ลงทะเบียน การเริ่มใช้เงินครั้งแรกระยะเวลาสิ้นสุดการใช้เงินของประชาชน ร้านค้าพร้อมเงื่อนไขซื้ออะไรไม่ได้บ้าง ฟังรายละเอียดในคลิป โครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ต โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลด้วยการอัดฉีดเงิน ห้าแสนล้านบาทเข้าไปในระบบเพื่อให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยหมุนเวียนภายในระยะเวลาอันรวดเร็ว เริ่มมีความชัดเจนมากหลังจากนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงผลสรุปการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ตามไทม์ไลน์นะคะ รัฐบาลตั้งเป้าหมายว่าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะเปิดให้ประชาชนใช้ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการใช้ครั้งแรกมีระยะเวลา หก เดือน และสามารถใช้จับจ่ายต่อได้จนถึงเมษายน ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อความชัดเจนเกี่ยวกับการดำเนินโครงการล่าสุดรัฐบาลได้จัดทำเอกสารอธิบาย สิบสาม คำถามคาใจดิจิทัลวอลเล็ตฉบับประชาชน หนึ่งในนั้นเป็นการชี้แจงเรื่องระยะเวลาการลงทะเบียน เริ่มใช้เงินครั้งแรกระยะเวลาสิ้นสุด การใช้เงินของประชาชนระยะเวลาสิ้นสุด การใช้เงินของร้านค้าพร้อมเงื่อนไขซื้ออะไรไม่ได้บ้าง ดังนี้ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์รับเงิน คนไทยที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป มีเงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาทมีเงินฝากทุกบัญชีรวมกันไม่เกิน ห้าแสน บาท ถ้าเงินเดือน เจ็ดหมื่น บาทก็จะไม่ได้รับสิทธิ์ แม้ว่าเงินฝากมีไม่ถึง ห้าแสน บาท และถ้ามีเงินฝากเกิน ห้าแสน บาท แต่เงินเดือนไม่ถึง เจ็ดหมื่น บาท ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้เช่นกัน สำหรับไทม์ไลน์นะคะ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์รับเงิน โดยยึดอำเภอตามทะเบียนบ้าน พฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเริ่มใช้เงินดิจิทัลครั้งแรกผ่านแอปเป๋าตัง โดยประชาชนต้องใช้จ่ายภายในอำเภอตามที่อยู่ในทะเบียนบ้าน ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ้นสุดระยะเวลาการใช้เงินของประชาชน เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ สิ้นสุดระยะเวลาการใช้เงินของร้านค้า เงิน หนึ่งหมื่น บาท ซื้ออะไรไม่ได้ ประชาชนจะสามารถใช้ซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่ม สินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นไม่สามารถใช้กับบริการได้ ไม่สามารถใช้ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ไม่สามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผลิตภัณฑ์ยาสูบ กัญชา กระท่อม พืชกระท่อม และผลิตภัณฑ์จากกัญชาและพืชกระท่อม ไม่สามารถนำไปชำระหนี้ได้ ไม่สามารถจ่ายค่าเรียนค่าเทอมได้ ไม่สามารถนำไปจ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงและก๊าซธรรมชาติได้ แลกเป็นเงินสดไม่ได้ แลกเปลี่ยนในตลาดต่างๆไม่ได้ คุณสมบัติของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการใช้ซื้อสินค้าได้ทุกร้านค้า ไม่จำกัด แต่ร้านที่อยู่ในระบบภาษี ไม่จำเป็นต้องจดแวต ร้านค้ารถเข็น ร้านโชห่วย ร้านค้าที่อยู่บนแอปเป๋าตังใช้ได้หมด แต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิ์ ร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้น